วันนี้ที่สน.เตาปูนนายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเดินทางเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนหลังกล่าวหาดำเนินคดีกับนายพลตำรวจระดับสูงและภริยากับบัญชีม้าอีก2คนในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินพร้อมนำหลักฐานเป็นแผนผังเส้นทางการเงินโยงไปยังหลายหน่วยงานของตำรวจมายื่นเพิ่มเติมเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบ นอกจากนี้ทนายตั้มได้พานางสาวพิมพ์วิไลเจ้าของบัญชีม้าเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์และสายลับคนสำคัญที่นำข้อมูลเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับการจ่ายส่วยโยงไปถึงนายตำรวจระดับสูงเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอีกด้วย โดยทนายตั้มกล่าวว่านางสาวพิมพ์วิไลเป็นผู้ที่จ่ายเงินให้กับบัญชีม้าที่โอนไปยังครอบครัวของนายพลตำรวจระดับสูงเดือนละ1ล้านบาทซึ่งเป็นเงินค่าเว็บพนันออนไลน์ โดยนางสาวพิมพ์วิไลเป็นพยานสำคัญและอนาคตอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีซึ่งก่อนหน้านี้คุยกันแล้วว่ายังไงก็คงต้องถูกดำเนินคดีจึงขอให้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดว่าจ่ายส่วยให้ใครอย่างไรบ้าง ส่วนอีกคนคือสายลับที่นำข้อมูลสำคัญมาให้กับตนเองโดยจะให้การเช่นเดียวกันว่าทำงานอยู่กับใครกลุ่มไหนและจ่ายเงินให้ใครบ้างพร้อมหลักฐานแชทการสนทนาและการเบิกจ่ายเงินทั้งหมดมามอบให้กับพนักงานสอบสวนเพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่ตนแถลงข่าวนั้นมีทุกอย่างรองรับส่วนจะมีการจ่ายเงินให้กี่หน่วยงานหรือมีหน่วยงานอื่นๆที่ไม่ใช่ของตำรวจหรือไม่เป็นหน้าที่ของตำรวจในการสืบสวนต่อหากพบใครที่อยู่ในแผนผังเส้นเงินดังกล่าวไม่ว่าจะสนิทกันแค่ไหนก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด
ก็น่าจะเป็นพยานสำคัญนะครับ แต่ไม่แน่ว่าอนาคตก็อาจจะเป็นผู้ต้องหา แต่ว่าวันนี้นะครับคุยแล้วว่ายังไงก็ต้องถูกดำเนินคดี ก็ให้เขาเปิดไปหมดเลยว่าจ่ายส่วยให้ใครยังไงบ้างนะครับ เอาแค่หน่วยนี้หน่วยเดียวเนี่ยเดือนละ1 ล้าน แล้วมีหน่วยไหนอะไรยังไงอีกนะครับ เดี๋ยววันนี้ ให้การครบหมดนะครับ สายลับก็จะให้การนะครับว่าตัวเองทำงานอยู่กับใครนะ อยู่กับกลุ่มไหน จ่ายเงินให้ใคร ไอ้ภาพที่ผมเคยได้มาครับ ที่เป็นภาพว่าไปจ่ายเงินที่ห้องไซเบอร์ห้องคอมมานโดนะครับ มีใครอยู่บ้างเวลาขึ้นไปจ่ายเงินนะครับ
ด้านทนายความของนางสาวพิมพ์วิไลกล่าวว่าการเดินทางเข้าให้ข้อมูลในวันนี้ของนางสาวพิมพ์วิไลเป็นข้อมูลตามพยานเอกสารหลักฐานที่สามารถตรวจสอบได้ไม่ใช่การพาดพิงถึงใครคนใดคนหนึ่ง ขณะที่นางสาวพิมพ์วิไลระบุว่าการโอนเงินทั้งหมดมีหลักฐานเป็น statement อยู่แล้วอย่างไรก็ตามยอมรับว่ามีความกังวลใจเพราะฝ่ายตรงข้ามเป็นถึงนายตำรวจระดับสูงแต่การออกมาในวันนี้ไม่มีใครบังคับตนเองเต็มใจที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้งใครเพราะเป็นข้อเท็จจริงและหากอนาคตจะต้องถูกดำเนินคดีก็พร้อมที่จะยอมรับ ส่วนรายละเอียดทางคดียังไม่ขอตอบพร้อมกล่าวทิ้งท้ายว่ายังไงความจริงก็คือความจริง
แต่โอนจริงถูกไหมฮะ
ความจริงก็คือความจริงเนาะ
อืม
ไม่ขอพูดอะไรมากก็คือยังไงความจริงก็คือความจริงอะค่ะ
อืมข้อมูลทุกอย่างเป็นข้อมูลจริงหมด
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้เรากังวลในเรื่องความปลอดภัยไหมคะหลังจากให้ข้อมูลแล้วเนี่ย
ถามว่ากลัวไหมก็กลัว
อืม
อืม
แต่ก็ต้องทำตามที่มันถูกต้องถูกไหมครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ทนายตั้มให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมภายหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนสน.เตาปูนด้วยว่าตนมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีของนางสาวพิมวิไลซึ่งเป็นคนจ่ายส่วยให้กับหน่วยงานต่างๆและสายลับคนสำคัญที่มีข้อมูลการเรียกเก็บส่วย 18 ธุรกิจสีเทาที่จะทำให้สะเทือนวงการตำรวจอย่างแน่นอน